ครั้งแรกเนาะค่ะ กะบัดที่นี่กะพอตะเลขออกปุ๊บเนาะค่ะยามมื้อแลงมาแต้วก็มาฝัน แต่ก็มาฝันว่าอ่าแต้วได้มาศาลตาเซตาจันของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าอัน เพิ่นนั่นมาทำความสะอาดเนาะค่ะในความฝัน แล้วเพิ่นก็บอกว่า แต้วก็เลยแนมไปเห็นตัวเลข เพิ่นก็เลยบอกว่าไอ้ มึงเห็นบ่เลขนั่นว่าซั่นว่าแต้วก็เลยว่าเอาทุกคนที่ไปนำกันนั่นเห็นเลขบ่แต้วว่าจั่งซี้ คนคนที่ไปนำกันน่ะบ่มีผู้ใดเห็นจักคนมีแต้วเห็นผู้เดียว ค่ะบัดที่นี้ แต้วก็เลยได้ย้ำ ย้ำบอกกับเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่แต้วก็ได้ขอเพิ่นเนาะค่ะว่า อ่าตัวเลขแต้วจะแต้วสิได้ปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านมาเข้าฝันอีกรอบหนึงว่ามันสิแม่นบ่ อ่าพอดีเพิ่นก็ไปอ่าเข้าฝันแต้วเนาะค่ะเมื่อคืนเพิ่นก็ว่ามึงไปโลด ไปแล้วแล้วก็สิอ่า ให้แตกคือเก่าเพิ่นอยากสร้างชื่อเสียงแหมค่ะสร้างชื่อเสียงของเพิ่นเนาะค่ะ
น้องแต้วหยิบเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ
ไปจ้อย ไปแล้ว
เน้นเน้นศูนย์หกนะครับเน้นเน้นศูนย์หก
เก่งยีดีแล้ว
โอ้เข่งเข่งเน้นเน้นศูนย์หกนะครับ
น้อง ให้พี่น้ำเนี่ย ยังอีก
พี่น้ำเนี่ยยังไงวะ
โอ้ย คุยจบเลย
นับกล่องมาท่านไหนรับนี่พ่อพอง
หาน้องแต้ว อันนี้สำหรับของแม่ล่าง ของแม่ล่างนะครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ เจ็ดหนึ่งเก้าเออ
วงกลมไหมเนี่ย
ศูนย์หกนะครับ
ท่านผู้ชม
แม่ล่าง
เจ้าจะไม่ ให้ก่อน
พี่น้อง
ใจเด้อ
เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ อันนี้คือของแม่ล่างนะครับ เดี๋ยวของน้องแต้วรออีกครั้งหนึ่ง ของแม่ล่างก็คือศูนย์หกศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้า
น้องแต้วนะคะจะจุด เลขธูปนะคะ
อันนี้คือของน้องโอ้ยอันนี้ของโอ้โห
อุดม
เฮ้ย
อาจารย์มาส่งเขาเลยเพียน
ทีนี้เดี๋ยวรอน้องแต้วนะครับ จุดธูปให้บอก
ท่านผู้ชมนะครับ
จุดธูปว่าจะได้ตรงความฝันบอก
เทียนบ่มี
เอาไปเช็คตัวนั้นนะเช็คดำ
นะครับที่พิมพ์คอมเมนต์ให้นะครับ พี่น้องพิมพ์คอมเมนต์ให้ครับ ของแม่ล่าง เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด
ตอนนี้เราได้แต้วนะครับน้องแต้วจะปล่อยแนวข้าง แนว
ครับ
ต่อไปแนว
เปียกประเทศ
แต้วนะครับ พิมพ์ว่าพิมพ์ว่าพิมพ์สาธุสาธุมันอะไร โอ้ยโทรศัพท์ไปบ่ได้นะครับ น็อก
น็อก
กำลังถึงหน่อย ท่านมีอะไรสักคนบ่ได้
อันนี้ของปู่อุดมนะครับของปู่อุดมแม่ร่าง
ฝากกับลูกสมได้บ่
คูณคูณขึ้นเอาลูกสมนะน้องแต้ว
เอาลูกสมให้น้องมาฝากได้บ่
เอาลูกสมมาให้แน่สมมาสมมาเออ
เออ เออนั่นน่ะ
ก็ได้เออ
บารมีเด้อศาลตาจันตาเซก็ได้
อ่ะ
ค่ะมาขอเสียงไทยนำ
เออนั่นเออนั่นหันหันออกมาลูกแต้ว นะฮะน้องแต้วได้จุดธูปไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะต่อไปจะเป็นน้องแต้วนะครับแนวทางของน้องแต้วเด้อ วังหันของปู่อุดมนะครับ หลวงปู่อุดมนะครับวังหันเนาะ ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะภาพเสียง
ใครยังไม่ได้แคปออเดอร์
ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับที่เป็น
อ่ะ ครับผม
เอส เอ็ม ที่สองนะครับมันห้อนแห้งนะโทรศัพท์นอกเด้อพี่น้อง
ขออยากถามถามน้องแต้วเนาะ
อากาศสวัสดี เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีนะครับ
เอฟ ซีทุกท่านเนาะค่ะที่ทุกท่านเขามา
เอาไม่แน่ไม่
ล่อตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ อ่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะซื้อก็ยังมีสติเนาะค่ะ
บ่ต้องใช้ไม้ดอก
แต้วก็บ่ได้สนับสนุนให้การเล่นการพนัน
เอาลงนะจ๊ะ
<laughs> เล่นก็เล่นอย่างมีสติ
หยับเลยนึงเออ
แต้วมามื้อนี้ก็คือว่าได้มาขอบุญบารมีศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะได้มาขอพรเพิ่นอ่าให้เพิ่นได้โปรดเอ่อ เปิดโชคเปิดลาภให้กับ เอฟ ซี หรือว่าสายบุญเนาะค่ะ อ่าก้อนตัวเลขก้อนแต้วสีอันเข้ามาเนาะค่ะแล้วก็ฝันฝันเห็นเพิ่นเนาะค่ะงวดบ่หันฝันเห็นเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเพิ่นไปบอกน้องแต้วนั่นหกเจ็ดเนาะค่ะมาที่นี้เพิ่นก็เลยว่าอ่าแต้วก็เลยว่าคันตัวเลขที่แต้วปล่อยไป ก็ขอให้แตกสามตัวตรงและสองตัวตรง คำอ่าสิ่งสถิตอยู่นี่มีจริงแต่ว่าสี่เนาะค่ะมาที่นี่ก็แตกอีหลีค่ะแตกหกเจ็ดเนาะค่ะ อย่าง เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นว่าอันบ่เห็นตัวเลขน้องแต้วว่าซั่นมันมันบ่แม่นเด้แปดสามเพิ่นว่ามันบ่แม่นเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้มาศาลตาซีตาจันนาเทียแต่เพิ่งจะมาครั้งแรกเนาะค่ะ กะบัดที่นี่ก็พอตะเลขออกปึ๊บเนาะค่ะยามมื้อแลงมาแต้วก็มาฝันแต่ก็มาฝันว่าอ่าแต้วได้มาศาลตาเซตาจันของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าอัน เพิ่นนั่นมาทำความสะอาดเนาะค่ะในความฝัน แล้วเพิ่นก็บอกว่า แต้วก็เลยแนมไปเห็นตัวเลขเพิ่นก็เลยบอกว่าไอ้ มึงเห็นบ่เลขนั่นว่าซั่นว่าแต้วก็เลยว่าเอาทุกคนที่ไปนำกันนั่นเห็นเลขบ่แต้วว่าจั่งซี้ คนคนที่ไปนำกันน่ะบ่มีผู้ใดเห็นจักคนมีแต้วเห็นผู้เดียว ค่ะบัดที่นี้ แต้วก็เลยได้ย้ำ ย้ำบอกกับเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่แต้วก็ได้ขอเพิ่นเนาะค่ะว่า อ่าตัวเลขแต้วจะแต้วสิได้ปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านมาเข้าฝันอีกรอบนึงว่ามันสิแม่นบ่ อ่าพอดีเพิ่นก็ไปอ่าเข้าฝันแต้วเนาะค่ะเมื่อคืนเพิ่นก็ว่ามึงไปโลด ไปแล้วแล้วก็สิอ่า ให้แตกคือเก่าเพิ่นอยากสร้างชื่อเสียงไหมคะสร้างชื่อเสียงของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะเอาแบบ
นี่นะ
จ้ะ
เป็นตีหัวกันเป็นตี
มันตีหัวกันแตก เลข แตกสามตัวตรง
ตัวแรก
ค่ะ
ยังให้อะไรเด้อ
เอาเป็นตัวเลขเนาะค่ะมันนี่ก็คือว่าละ เอฟ ซี เพิ่นก็รอหาโดนเนาะค่ะ อาจากตัวเลขที่เพิ่นไปเข้าฝันน้องแต้วเนาะค่ะ อ่าเพิ่นไปเข้าฝันนั่นแต้วเห็นเลขเนาะค่ะ เขียนจบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลย
ใช้ปากกามาเขียนตัวใหญ่ๆเลย
เมื่อนั้นแต้วให้เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะ สามตัวเนาะค่ะ ศูนย์ ห้าเจ็ด
ศูนย์ศูนย์
ห้าเจ็ด
เจ็ดศูนย์ เลขรถตู้ปากกาอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยเขียน
ไม่จบงามตู้เขียนงามตู้คนสุรินทร์ เลขรถตู้
ศูนย์ห้าเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นไปเขียนให้ว่าคนลุก
เป็นตัวแดง
แม่นจ้ะเพิ่นเขียนให้เป็นปากกาแม่แดงที่เขียนอยู่เพิ่นเขียนให้ จ้ะ สองตัวเนาะค่ะ เจ็ดแปด
เจ็ดแปดมาเจ็ดเจ็ดเลย
เจ็ดสามตัวเจ็ดแปด
มากลายเจ็ดเจ็ดแปด
อยู่ในหลักกิโลเจ็ดแปด
แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นไปเขียนให้
เป็นผู้ใดเขียนให้เนาะ
พิมพ์คอมเมนต์
เพิ่นไปเขียนให้ก็คือศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดค่ะเพิ่นไปเขียนให้
มันสามพัน
เจ็ดกับเจ็ดแปด
เป็นว่าผู้ใดเขียนให้
เพิ่นเพิ่นไปน้ำกันไหมค่ะเพิ่นไปน้ำกันเลยค่ะเพิ่นไปเขียนให้ไปเขียนให้ไปน้ำกันเลย จ้ะ
จะไม่เขียนให้สามตัวกับสองตัวนะ
เพิ่นเขียนให้สามตัวกับสองตัวตรง
นี่บอกครับตัวเลขเลขเลขต้องเป็นตัว
เลขอ่ามื้อนี้เนาะค่ะแต้วก็สิปล่อยตัวเลขที่แต้วมักนำเนาะค่ะ
ครับ
เลขชอบเลขที่ชอบ
ชอบ
เลขชอบเนาะค่ะ
นี่ล่ะที่
ชอบก็คือชอบแบบส่วนตัวนะคะ บ่บ่แม่นเลขที่ว่าเพิ่นไปบอกค่ะเป็นเลขที่เฮามาเฮามักส่วนตัว ค่ะมักก็ตามบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ
เลขชอบตัวไหน
ก็อย่ามาหลายตัวนะคะเดี๋ยวหอดมือมันเดี๋ยวหนูก็สิไปเดี๋ยวจะไปวงกลมให้อีกเทื่อนึง
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
น้องแต้วโค้งสุดท้ายจะมานี่ไหมครับ
โค้งสุดท้ายบ่ค่ะน่าจะมาค่ะเดี๋ยวจะมาให้แบบเอาเป็นวงกลมเนาะค่ะ
วงกลมเลย
เดี๋ยวเป็นวงกลม
นัดมือได้บ่เพราะว่า เอฟ ซี เฮาสิได้มานำมือน่ะ
อ๋อ ประมาณวันที่เท่าไหร่
สามสิบ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
แจกทั้งคืนก็ได้เอ้ยวันที่วันที่สามสิบเอ็ดวันเสาร์ดิ
เสาร์
เอาวันเสาร์วันเสาร์สามสิบเอ็ดเลยบ่ เอาแบบเน้นๆเลยเนาะ
ตั้งแรงเลยบ่
เอายังมาแรงเลยเน้นๆแล้วก็ไปซื้อเลย
เอาตอนเย็นเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อวันเสาร์ตอนเย็น
จะตรงกับวันศุกร์
เอาเอามือสะดวกเอามือสะดวกเอา
เอาเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะไม่สุกก็
จะได้เห็นน้ำกัน
ไม่สุกก็เสาร์นะ ไม่สามสิบก็สามสิบเอ็ด
เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะ
ตามช่องยูทูบไปเด้อพี่น้องนะครับ
อ่าเลขที่แต้วชอบแล้วค่ะ มากส่วนตัวอีหลีแต้วมากเลขหกแปด
หกแปด
แปด
ค่ะ
อันนี้มักมักคักๆแน่ๆเลยหกแปด
หกแปด
มากส่วนตัวนะคะ
ทะเบียนรถอีกแล้วทะเบียนรถเก๋งผมตัวนี้
วนเวียนวนเวียนกับวนเวียนกับผู้พี่ก็สุรินทร์อยู่นี่ล่ะ แต่ทางที่ว่าโหเด้ จ้ะอันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะคะมาก
ถ้าเหมือนลดลงมาอีกแต้มหนึ่งจากเจ็ดแปดเป็นหกแปด
จากเจ็ดแปดอ่ะตาเซ่อาจารย์เขาเป็นไปบอกศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะคะแต่ส่วนตัวแต่แต่มาหกแปด
มาหกแปด
จ้ะ
นะเลขมันอยู่หลักกิโลนี่แหละ
อยู่นี่แหละจ้ะเลขว่าไปใส่
เลขอยู่ในหลักกิโลนี่เด้อท่านผู้ชม
จ้ะ ก็อย่าว่าหลายตัวแล้วค่ะเลขแต่บ่ได้หลายตัวเด้แล้วก็ จังหัน หลายๆท่านเนาะค่ะก็อย่าว่าแต้วเออแต้วเห็นตามคอมเมนต์เนาะค่ะ ว่าน้องแต้วนี่เอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาปล่อยเนาะค่ะก็คือว่าล่ะค่ะมันก็สิมันบ่สามารถห้ามกันได้เนาะค่ะ ตัวเลขเนาะอาจจะเข้ากับอาจารย์ในเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าแต่ตัวแต้วเองแต่ก็บ่ได้มีเวลาไปเบิ่งทางของ YouTube อยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแต้วก็มีแต่แต่มีแต่นอนมีแต่แต่บอกกับ เอฟ ซี นั่นล่ะแต่ละมื้อ
โทรศัพท์เข้าหลาย
จ้าโทรศัพท์เข้าไหล
หนึ่งหนึ่งเลย
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะประกาศให้ฟังนะครับ
เดี๋ยวให้น้องแก้วประกาศให้ฟังเขาไปทายผู้ใดนะ
ของหลวงพ่อปู่กับตัดน้ำได้เด้อจ้าตัด
ใกล้แล้วล่ะใกล้เห็นแล้วเลขถูกเพิ่น ก็ทุกอย่างเนาะค่ะให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็อย่าดราม่ากัน เนาะค่ะถือพิษก็อย่าว่าแต้วเนาะค่ะแต้วก็บ่ฮู้กันว่าเลขสิออกตัวใด ก็คือว่าแต้วได้มาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะให้สายบุญเนาะค่ะ อ่าแต้วก็ขอภาวนาหรือว่าสิ่งสถิตอยู่นี่เนาะค่ะที่ศาลตาจันตาเซ่ของเฮายายมี่ของเฮา ก็ขอให้บุญบารมี ผู้ขาที่เฮ็ดไว้และว่าที่ผู้ขาได้สะสมไว้เนาะค่ะให้ท่าน ทุกท่านเนาะค่ะ ที่ว่าเป็นตาจันตาเซ่หรือว่ายายมี่เนาะค่ะให้มาเป็นสักขีพยานนำกันคันตัวเลขของแต้วของสามตัวตรง หรือว่าสองตัวตรงเนาะค่ะแต้วให้คำมั่นสัญญาแต้วสีน้ำผ้าสายบุญ มาสั่งน้ำทำบุญอยู่นี่แล้วแต้วสีน้ำลงท่านแล้วก็บ่ว่าจะเป็นกองเหย้า หรือว่าจะเป็นนางล่ำเนาะค่ะแต้วสีน้ำมาถวาย ค่ะบ่ว่าจะเป็นตัวเลขของแต้วหรือว่าตัวเลขของพ่อผู้อุดมของเฮา แตกเนาะค่ะ แต้วให้คำมั่นสัญญาค่ะ ว่าแต้วสิมาสร้างน้ำทำบุญอยู่นี่สร้างบุญสร้างกุศลอยู่นี่ค่ะ
เลขทูปประกาศหน่อย ประกาศ
เลขถูกเนาะค่ะ
ชัดเจนแล้ว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
มีเจ็ดอีกแล้ว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเลขถูกของเฮาหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
เลขธูปของน้องแต้วนะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แต้วมันถือน้ำแดง
เลขทีมเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันสิว่าเลขของแต้วไหลอีกล่ะ
เป็นหยังว่าเป็นหยังมามาแม่
มีเลขปู่อุดม
อันนี้เป็นเลขถูกเด้อค่ะอย่าว่าหลายตัวเด้อ แต้วก็ลองขอจุดถูกเบิ่ง ว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะจุดถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนเลขถูกน้ำเลยค่ะ
อันนี้ของน้องแต้ว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขธูปของน้องแต้ว
ขอให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ หรือว่าสายบุญที่มาเมื่อนี้เนาะค่ะ หรือว่าชมทางช่อง YouTube เนาะค่ะแต่ขอให้ทุกท่านเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ ให้สิได้นำตัวเลขของแต้วนี่ไปปลดหนี้ปลดสินสิได้มีกินมีอยากกันเนาะค่ะ แต่ขอให้บุญบารมีของตาเซตาจันของเฮา ได้โปรดเมตตาตัว สายบุญของเฮาเนาะค่ะให้เพิ่นได้มีกินมีอยากเนาะค่ะ ย้ำเนาะค่ะอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ไว้นะคะทุกท่าน
ทุกอย่างก็ขอให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะอย่าดราม่าอย่าว่าของแต้วเนาะค่ะ เพราะว่าแต้วก็บอกเมื่อคืนอีกจักสองสามงวดดอกเพราะว่าก็สิพักผ่อน <laughs> นับมือท้องก็ใหญ่เลย ตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะที่ศาลตาจันตาเซ่เนาะค่ะเพิ่นไปบอกเนาะค่ะ คือศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
แล้วก็เจ็ดแปดค่ะสองตัว
เจ็ดแปดเลขมากเลขชอบ
เลขมากน้องแต้วคือหกแปดค่ะ
หกแปด
แล้วก็ล่อเบิงวงกลมเนาะค่ะโค้งสุดท้ายวันที่สามสามสิบหรือสามสิบเอ็ด
สาม
จ้ะ
สิบสามเอ็ดเดี๋ยวจะแจ้งอีกที่หนึ่งเนาะ
ไม่บอกเลขเลย
ไม่ได้บอกเลขเลย
ไม่ได้บอกเลขด้วยค่ะ
สามสิบสามสิบเอ็ด
จ้ะก็สามสิบกับสามสิบเอ็ด
ให้น้องแต้วถือแล้วให้น้องแต้วถือ
น้องแต้ว
โอเค มาถือของน้องแต้วนะครับ
ห้าสี่สามสอง
โอเค
เฮ้ยสั่งโทรศัพท์ข้างหน้าดิ ใช่ไหม
แคปไว้นะ
กล้องหมู่บ้านเนี่ยอ้วนอวยเลยเนาะ
เห็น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 บ่ครับเห็นบ่
เบิ้งครับครับครับบานี่
มีเลขศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดเลขมากเลขชอบแล้วก็คือหกแปด เลขทูปก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ด
วันนี้บุญ แล้วจะไหนกับรอของแต้วนะครับจะ วงกลมให้
เดี๋ยวเรารอโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวรอกันโค้งสุดท้ายนะคะเดี๋ยวน้องแต้วนะคะ จะวงกลมให้อีกทีนะคะเนาะไม่วันที่สามสิบก็วันที่สามสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวรอ น้องแต้ว
เดี๋ยวแต้วก็สิ
ชัดเจนมาอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ
วันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดแต้วจะมาวงกลมให้โค้งสุดท้าย ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube พีๆเพิ่นมาอ่าไลฟ์สดของแต้วมื้อนี้ค่ะ ทุกช่องทุกช่องเนาะค่ะ ที่เพิ่นมามื้อนี้ ฝากกดติดตามแล้วก็กดคำว่าพิมพ์คำว่ารอ
รอรอรออีกโค้งสุดท้ายนะครับ
รอค่ะ รอโค้งสุดท้าย
รอโค้งสุดท้ายด้วยนะครับคุณผู้ชมสิวงกลมให้เน้นๆเม็ดเดียว
ค่ะ วงกลมให้เน้นๆคือเก่าค่ะเม็ดเดียว
ครับ
โอ้ยเม็ดเดียวดอกสองเม็ด
สองเม็ด อ่ะเดี๋ยวจะตัดให้อีกทีหนึ่ง
ว่าได้ถือผมหนึ่งเขาได้หนึ่งสิบแปด
รอรอนะครับ วันที่บอกวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดเด้อเดี๋ยวสิมาวงกลมให้อีกทีหนึ่งครับ
เอาไปลงทุนก่อนเนาะค่ะกับเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ถือพิษกับยาวากันเด้อ
เอาไปหยิบกับสลากกินแบ่งไว้ก่อนนะครับเนาะ
ค่ะถือใจก็จังซื้อบ่ถือใจก็ก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะแต่บ่มักแต้วก็ก็บ่ต้องคอมเมนต์เนาะค่ะก็เลี่ยนผ่านไปว่าซั่นเออน้องแต้วนี่มันบ่บ่มักดอกเลขตัวนี้มันบ่ออกดอกบ่มักว่าซั่นก็เลี่ยนผ่านไปเลยได้เนาะค่ะ
คอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะ
ใจซึ่งกันและกันนะ
ขออนุญาตออกไปในเรื่องครับเด้อ
จ้าทุกอย่างขอเป็นกำลังใจนะ
ขอโทษขออภัยอะไร บางขอจนว่า ขอโทษด้วยครับเด้อ
ครับ
ไม่ไหน